สวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักด้วยนะครับผม แล้วซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในช่อง Ing ZabZeed กันนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยทุกคนคงเห็นปกคลิปแล้วว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะไม่มานั่งเล่น PUBG ธรรมดาและโชว์โง่ให้ทุกคนดู แต่วันนี้เนี่ย ผมมีแนวทางในการทำคลิปใหม่แล้ว ในคลิปนี้นะครับผม ก็คือเนี่ยผมเนี่ยจะกดเข้าโคม ไปไหนแล้วครับ นี่ วันนี้เนี่ยผมจะให้ ChatGPT ออกคำสั่งในเกม PUBG นะครับ ซึ่งผมเนี่ยอยากรู้ว่า AI เนี่ยมันต้องการให้ผมทำอะไร ถ้าไม่รอช้าก็ไปดูกันเลยครับผม ว่ามันอยากให้ผมทำอะไร ตัวแล้วก็ยิงเอาตัวรอดไปเลยนะ ลงจุดร้อนกระโดดลงจุดที่มีคนเยอะสุด แล้วพยายาม รอดให้ได้ใน 3 นาทีแรก โอเค เก็บเฉพาะของสีฟ้า ห้ามเก็บของที่ไม่ใช่สีน้ำเงินเด็ดขาด What ของสีฟ้า ใช้แค่ปืนพกห้ามใช้ปืนหลัก ให้พกแค่ปืนพกอย่างเดียวยิงศัตรูให้ตาย What the fuck man ซุ่มยิงจากที่สูงหาตำแหน่งบนเนินหลังคายิงศัตรู ไกล3ตัวขึ้นไป โอเคครับ ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อน คือที่สิ่งที่ ChatGPT บอกมาเนี่ย ผมจะจดไว้ทางด้านบนนะครับ แล้วก็คือเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันยากเกินไป แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะนี่คือไอ้อิงแซบซีดยังไงล่ะ ทุกคนคงรู้ชื่อเล่นผมกันแล้วใช่ไหม อย่างนั้นถ้าหากว่ารู้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าไม่รอช้าก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลงเครื่องบินนะครับ เชื่อไหมว่าทุกคน เมื่อกี้ผมหาห้องอย่างนาน ให้ทายว่าได้เท่าไหร่ ถ้าทุกคนตอบถูกในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง Skibidi Toilet ไปถึงหน้าบ้านคุณเลย เอ้ย หยอกเล่น และนี้เรามาอยู่ในเครื่องบินอะไรครับเนี่ยวันนี้ ซึ่งเมืองที่ผมจะลงเนี่ย มันต้องเป็นเมืองเดือดๆใช่ไหมแบบที่ ChatGPT บอก แล้วเอาชีวิตรอดให้ได้ใน 3 นาทีแรกนั่นเอง งั้นผมจะลงเมือง อะไรอะอัตตาฮูล ฮาริแพดโอเค เมืองอะไรไม่รู้งั้นผมลงไปก่อนแล้วกัน ไปเลยครับ อ๋อโนโนเฮ้ยอะไรเนี่ย มาถึงก็เจอเลย1ตัว ซึ่งอันนี้มันผมก็เกิดความสงสัยมาตั้งนานแล้วครับว่าไอ้ของสีฟ้าที่มันว่านี่มันหมายถึงอะไร โอเคครับ ฟ้า โอเคทุกคน ผมรู้สึกว่าผมจะได้ใช้ชีวิต อีกไม่นาน งั้น เฮ้ย อันนี้คือผมถือไว้เฉยๆนะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถทำอะไรได้ <laughs> เขียนเป็นพอของสีฟ้า ไหนล่ะของสีฟ้า โอ้โห ยากเกิน ผมต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ใน3นาทีแรกนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้กี่นาที ตอนเนี้ย มันมีตัวลงอยู่ข้างบ้านผมนะครับ ตรงนู้นก็มีนะครับผม หนึ่ง ค่อยเป็นค่อยไป ผมไม่เห็นมันเลยนะครับ ใส่ไม่ได้หนีหัวหดไปแล้วล่ะ มันเจอเทพเจ้าอย่างแซ่บซี้ด เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงเท้าไหม โอ้โอ้ what the fuck no no way oh โถ่เอ้ยเทพเจ้าแซ่บซี้ดโอ้โหตกใจเลยอะ มาครับทุกคนเอาใหม่ เอาใหม่นะครับทุกคนตานี้ไม่นับนะครับคือตานี้วอร์มไว้ก่อนวอร์มไว้ก่อน อ๋อทุกคนครับคือเนี่ยผมไปถาม ChatGPT มามันบอกว่าไอ้ของสีฟ้าที่มันว่าเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงสีแต่มันหมายถึงระดับของหรือเกรดนะครับ ไอ้พวกของสีฟ้าเนี่ยจะอยู่ในระดับแรนะครับผม หรือว่าแบบเป็น
พวกของที่เจอบ่อยอย่างเช่นแบบปืนระดับกลางๆแบบ แล้วก็หมวกกับเกราะที่ทนทานหน่อยกับ item support ที่มีประโยชน์ใช่ซึ่งผมไปเอามันมาจากในนั้นเลยเอ๊ะทำไมมันรอห้องนานจังเลยอะ
นี่ไง แต่ว่ากฎก็คือผมไม่สามารถเก็บปืนได้ผมต้องเก็บได้แค่ปืนพก นี่ไงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลบ เลี้ยงหลบ โอเคเราก็มาที่เดิมอีกแล้วแต่รอบนี้เครื่องบินสวยกว่ารอบที่แล้วมากรอบที่แล้วมันคือเครื่องบินอะไรอะทุกคนช่วยบอกผมที ลงในเมืองที่มีคนเยอะๆลงไปเลยครับโพชิงกิหลายๆเมืองก็มีแต่ความน่าสนใจนะครับผมแต่ผมว่าเมืองเนี้ยเด็ดสุดแล้ว เรื่องความแซ่บซี้ด ไปเลย จะลงถึงไหมครับเนี่ย ก็ต้องลงถึงอยู่แล้วแหละระดับนี้แล้วระดับเทพเจ้า ทำไมผมไม่เห็นมีเลยสักคน <chuckles> No ไม่นะเมืองเดือด เมืองเดือดกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เฮ้ย เอาเฮ้ยไปไหน เฮ้ยเฮ้ยมันบินจงกรมอะไรของมันเนี่ย เออนั่นแหละ เอ้ามาถึงก็เจอปืนพกเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นโชคของเรามากตาที่แล้วสงสัยว่าเราจะแบบ ทำไว้หนักเกิน นั่นนะครับผม กล้องคูณ4ไม่ใช่ของเรานะครับผม เฮ้ย ไหนมีอะไรบ้างอ้อกระเป๋าเป้เฮ้ยเมื่อกี้ผมแอบตกใจตัวนี้อยู่นะ เออ คือตัวอะไรอะ อืม ยิงโชว์ไปดิยิงโชว์ไปดิ ซึ่งก่อนออกไปผมก็ขอลงควันมันก่อนนะครับเพราะหน้าตามันดูแบบ ไม่ค่อยน่าเป็นเพื่อนเท่าไร โอเคเราเจอ scope red dot นั่นเอง เราจะเก็บปืนไปทำไมนะครับผมในเมื่อผมได้ใช้แค่ปืนพก ทุกคนเห็นตัวหรือยังครับผมเห็นแล้วทุกคนอาจจะมองไม่เห็นหรอก เฮ้ย โอ้โหนี่มันภาพหรือว่าอะไรครับเนี่ยหรือว่าคอมผมมันกาก น่าใช่หรอก ถ้าเกมนี้จบคือผมก็คงเป็นแค่ไอ้ไก่แหละครับแต่ถ้าเกมนี้ชนะก็ทุกคนก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม นั่นแหละคือความต้องการของผมนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่666 Subscribe ซึ่งเลขแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยผมอยากได้สักแบบ1 ล้าน 10 ล้าน Subscribe อะไรเงี้ย นั่นแหละครับ โอเค ผมต้องทำการซุ่มยิงจากระยะไกล3ตัวขึ้นไปด้วยปืนพกโง่ๆ คุณ ChatGPT คุณให้ผมทำอะไร โอ้โห ซีดมากเลย ChatGPT ผมเนี่ย เฮ้ย ทุกคนได้ยินอะไรไหม มีตัวอยู่ทางด้านขวาเรา เจอของดีนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมต้องแบบพยายามที่จะเก็บกระสุนให้เยอะๆนะครับ อ้ออันนี้นะว่าเป็นปืนพกไหม อาจจะไม่นับแล้วกันนะ อาจจะเป็นปืนกลรัวเหมือนกัน ปืนพกที่ผมคิดอย่างไรก็เป็นปืน <laughs> คือและคือไอ้นี่มันใหม่แล้ว เอ้ยมันอย่างนี้มันต้องแบบทำหมันหน่อยแล้ว ไปหนึ่งนัด เดินไปเดินมาไม่เจอสักตัวไหนเขาบอกว่าโพจิกิมันมีแต่คนไง เฮ้ยผมเห็นโอ้ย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  no way no โอ้ย โอ้โห น่าเบื่อเจอแบบไอ้พวกจำสแกร์อีกแล้วเนี่ยโอ้โหเอ้ย เชื่อไหมว่าเมื่อกี้ผมแบบสะดุ้งอย่างแรงอะ ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยสโคปไม่เห็นจะยิงโดนเลยมันทำไมมันโดนน่ะโอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไว้คลิปหน้าเอาใหม่ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายจ้า ไม่มีอะไรจะพูดหรอก โดนยิงโง่ๆเลยอ่ะโหไม่น่าไปเดินโล่งๆเลย เอ้ย ไปแล้วบ๊ายบาย